สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เมื่อนี้กับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาค่ะ สองห้าหกสาม ค่ะ ทีนี้มาแต่อัน ฝั่งน้ำสงครามค่ะ ทีนี้ก็มาเห็นควายค่ะ แถวนี้เพิ่นเพิ่นก็หลายนะควาย ผ่านไปสองฝูงแล้วบ่ได้ถ่าย ทีนี้ฝูงนี้ใหญ่ ไหลขึ้นมาลุดๆแล้วพอดีควายเต็มถนนมาเลย เต็มท้องถนนมาเลย เด้ ควายบ้านนี้ อืม โอ้ เลี้ยงแถวใดเพาะ โอ้โห โอ้พังวิทยุพร้อมนะ ฟังเพลงพร้อมนะ โอ้มีความสุขขนาดค่ะ เลี้ยงแถวใดเพาะ เลี้ยงแถวนี้บ่
เออ นี่แหละ
น้ำทงนี่บ่ เออ ฟังเพลงหัวนะเลี้ยงควาย โอ้คือย่างตัวเดียวแท้นี่ ไปผู้เดียวเลยอันนี้ <laughs> ย่างผู้เดียว โชว์คนเดียวเลย โชว์ตัวคนเดียวเลย โชว์ตัวเดียว โอ้ตัวนี้คืออัน คืออ้วนแท้ยังเล่นอารางอยู่ มาพอนะ โอ้ มีท้องบ่นี่ อ้วนแท้ อ้วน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  โอ้ คือหลายแท้ จักโตเนาะ สิบสองเลี้ยงน้ำนี้บ่คะ น้ำทงนี่โอ้สิบสองตัวบ่จัน มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนหันเนาะอันมันกินหญ้าเนาะ กินหญ้า
น้ำมันยังบ่ทันขึ้นมา
น้ำยังบ่ขึ้น กินหญ้า ล้วนๆเลยน้ำยังบ่ขึ้นว่าซั่น ไหลเข้าบ้านล้วนๆ ฝูงสุดท้ายแล้ว คะ
ขึ้นทางโรงเรียน
โอ้ ขึ้นทางโรงเรียนว่าซั่น โอ้ ทางรถเด้อว่าซั่น บอกทางรถเด้อ